การแลกรถอะไรมันจะง่ายขนาดนั้น
อันนี้ไม่รู้จักบอกว่าขนมสุดยอด
กลับมาแลกรถกันเลย
นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็รับลูกออสเพิ่มอีกหนึ่งคันค่ะ
ไม่ใช่เครื่องเรือเขาเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เหลือไว้ตั้งแต่มันจับพวงมาลัยใส่เกียร์หนึ่งอะมันก็บอกพี่มาตลอดทางเลย
นี่คือทางของเรา
นี่แหละทางของเรา
กูอะยะ
มึงซื้อรถมาไม่ถึงสามชั่วโมงมึงยำหมดแล้วเนี่ยเนี่ยเจ้าของเก่าเห็นร้องไห้อะเอามายำเละเลยเนี่ย
เอาจริงไหมเนี่ย เล่มอยู่ไหนเล่มอ่ะ
เพราะแม่งเอา
เกิดการแลกรถกันเกิดขึ้นครับ
คิดถูกหรือคิดผิด
คุณมีเวลาคิดอีกสิบวินะ
เอาขนม
สิบ
เอาขนม
ยังไม่ได้นับเลย
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถ วีออสคันใหม่ของพี่โบ และที่สำคัญนะคะ เรามากันเต็มคันเลยค่ะ เราจะไปที่ไหน เดี๋ยวมาดูกัน คุณชูชาติ เคซี่คาค่ะ แล้วก็คุณนิงกี
ยิ้ม้สู้เมีย
วันนี้พี่ยิ้มนะคะกำลังพาพี่โบเนี่ยไปดูรถให้กับแม่ของพี่โบ คือจะบอกว่ารถ วีออสเนี่ยมันใช้ดีมาก
ไม่ทีจะต้องซื้อเพิ่ม
ใช้ดีแต่มึงจะซื้อแบบนี้ไม่ได้
ซื้อเดือน
ไม่ใช่มัน
มึงจะซื้ออาทิตย์ละคันอย่างเงี้ยมันทำได้
เดือนนี้สำคัญ
มันไม่ใช่รถคันเป็นล้านที่
เลย
ก็เนี่ยมึงกำลังจะทำอยู่เนี่ยซื้อทีละคันเนี่ย
แบบโอ้ล้านหนึ่งอะ
มึงทำได้เลย
อะไรนะ
มึง
รถมันใช้ดี
มึงกำลังจะซื้ออาทิตย์ละคันอยู่มึงรู้ไหมเนี่ย
มึงไม่ควรซื้อรถอาทิตย์ละคัน
รถราคามันแบบหลักหมื่นเนี่ยพี่
มันไม่ใช่คันเป็นล้านหรอกแต่ถ้ามึงซื้อทุกอาทิตย์แต่มันก็ถึงล้าน
เออ เหรอ
มันไม่ถูก
ใช่
เอาง่ายๆว่าเราอ่ะไม่ได้ซื้อเพราะว่าความอยากได้ เราซื้อเพราะว่าความจำเป็น
ไม่อยากได้แล้วซื้อทำไม
แต่กูไปเพราะ
ไม่จำเป็นอะ
ที่ซื้อเนี่ย
กูไปเพราะความอยากได้
ทุกคันเลยนะพี่ ทุกคันที่หนูซื้อมาเนี่ยซื้อเพราะความจำเป็นนะพี่
เฮ้ย
มันจำเป็นยังไงอะอย่างคันนี้ที่หนูซื้อมาเนี่ยจำเป็นที่ต้องเอาไปรับส่งลูก เพราะว่า เอ็น วี เนี่ยวันดีคืนดีเดี๋ยวก็แอร์ไม่เย็นหน้าร้อนเนี่ยโอ้โห ลูกเหงื่อซกกลับมาเลยบนร้อน
แอร์ไม่เย็นเมื่อไหร่เหี้ยเบรกหายวันดีคืนดี
ใช่แอร์ไม่เย็นเบรกบางทีพ่อขับไปถึงหน้าปากซอยแล้วขับกลับมาไอ้ยิ้มเบรกไม่มีเบรกไม่มี
ถนนต้องปาดเลน
ต้องใช้ตีนแทบๆๆกลับมาอย่างเงี้ยคือมันอันตรายมากอะความจำเป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะไปดูรถ วีออสมาก็เพราะว่าจะไปให้แม่ของพี่โบเอง เพราะว่าพี่โบกับแม่เนี่ยมันอยู่ไกลกันใช่ไหมแล้วเขาก็ต้องเอารถเนี่ยไปหาหมอรถของแม่เนี่ยมีแล้ว แต่ว่ามันก็นานแล้วอะเป็นห้าหกปีอะไรเงี้ยแล้วเวลาพังเวลาซ่อมทีหนึ่งอะเราก็อยู่ไกลเขาเราก็เลยเออไหนๆเราใช้ วีออสแล้วมันมันรู้สึกดีประหยัดน้ำมัน แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นรถที่ทันสมัยขึ้นมาจากแบบรถเก่าๆนิดนึง
เฮ้ยอย่าเหวอ
ก็เลยว่าเออถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวไปหาให้แม่อีกสักคันหนึ่ง ใช่ป่ะพี่น้องพูดถูกไหม
พี่พี่พี่อยากให้แม่ยายพี่สบาย
เดี๋ยวไปดูแล้วกันไปดูก่อนว่าเราจะตกลงปรงใจนำ วีออสกลับมาบ้านอีกไหมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันก่อนไปเดินทาง แต่ว่าคลิปเนี้ย
Limited
พี่น้องผัวหนูเงียบมากที่สุดเลยวะ
เขาเป็นผู้ชายที่ดี ยิ้มสู้เพื่อเมีย
ยอดไหม
ยิ้มสู้เพื่อเมีย
เห็นแล้วจะซ่าจะร้องไห้
สุดยอด ยิ้มสู้เพื่อเมียของเราสุดยอดเลย
เนี่ยของเราเนาะ
ยอดเลยน้อง
ผมสู้เพื่อพี่เนี่ยผมมาหาเกียร์ธรรมดาให้พี่เลยเนี่ย
โอ้ ยมึง ใจมึงสุดยอด
ผมหาเกียร์ธรรมดาให้พี่เลยเนี่ย กลับมาแลกรถกันเลย
สุดยอด ได้
เออ รถพี่ทำหมดแล้วด้วยรถคันนี้พี่เอาไปปั้นต่อกัน
เอาไปทำต่อให้เสร็จไปก่อน
เออ ตอนนี้เราก็ถึงที่มาดูรถแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะเกรงใจพี่เขา
อุ้ยอะไรสวยจัง
อุ้ยมีอันนี้ด้วยอยากได้อันเนี้ยอยากได้พรม
ซื้อเลยทั้งนั้นนะ
อยากได้พรม มันหน้าจอเป็นทัชสกรีนอะ มีหน้าจอ
อ๋อใช่น่าจะธุรกิจดีแล้วไงดูดูดี
อืม โอเค ตอนนี้นะคะ พี่ยิ้ม พี่ชาติ พี่หน่องนะคะ ก็ดูโดยรวมนะคะ ของรถแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าสรุปแล้วเราจะได้รถคันนี้กลับบ้านออสเพิ่มอีกหนึ่งคันหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ขอตัวระยะเวลาสักนิดนึงค่ะไป นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็รับลูกออสเพิ่มอีกหนึ่งคันค่ะ
มันไม่ใช่เครื่องเรือเขาเหรอ
ไม่ใช่
ใช่
พี่
เหลือไว้ก่อน
<laughs> ขอบคุณพี่เป้มากเลยค่ะ
ครับ เอาเอานี่คืน
ไปค่ะ ตอนนี้พี่หน่องกับพี่ชาติก็รับรถแม่ยายกลับบ้านแล้ว รถแม่ยาย เอ้ย เดี๋ยวเรายังไม่ได้ตกลงกัน อ่ะ ตอนนี้นะคะก็ เดินทางกลับบ้าน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านค่ะ
A few moments later.
ถึงบ้านแล้ว ขับดีไหมพี่
ช่วงล่างมันช่วงล่างมันดีนะ
ก็ขับเหมือนรถเดิมอ่ะก็ขับเหมือนรถเดิมทุกคันอ่ะ
เออ
แต่ว่าอาการเขาอ่ะมันจะน้อยกว่าเจนสองว่าเจนสองมันสูงกว่าอืมเจน
อืม
ใช่
หนึ่งมันเตี้ยกว่าไง
เออใช่
เดี๋ยวมาดูกันว่า
ยินดีต้อนรับ
เราจะเอา
แปลงหน้าเลยปะล่ะ
ไปให้แม่ยาย
แปลงหน้าเลยไหม
แต่งหน้าอะไรคะ
ก็พี่เอากันชนนี้พี่เอาไฟย้อยตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วนะเห็นเปล่า
อืม เอาไง
เอาไปไม่มีผล
หน้าน่ารักกว่านะ
แปลงแปลงมันก็ไม่ฉ่ำอยู่ดีอะ
ระหว่างแปลงกับแรกเอาดีวะ
แลกแลกทั้งเล่มเลยไหมล่ะ
เอาให้คิดก่อนนั่งคิด เอานั่งคิดสัก
แลกแลกแลก
หนึ่งชั่วโมงก่อนอะโอเค
นี่นะแรกพี่จะได้รถเดิมนะ
เออ
คันนั้นรถแต่งนะ
ได้ปะล่ะ
เออ
ได้ปะล่ะเอามึงเอาคันหกหมื่นห้าปะล่ะดูขับคันห้าหมื่นเอง
ถาม
อ๋อใจแล้วล่ะ
ใครใครเขาเอาอะไรมาคิดว่าตัวเอารถแพงมาแลกรถถูก
นี่
ไม่ใช่หรอกใจกูอยากได้กระปุก
นิงกี้ เขาเขาชอบเกียร์ปก
ไม่อยากให้แม่สบาย
ขับมันเหรอ
ก็ขับเหมือนคันเก่า
อ่ะโอเค เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ขอไปตกลงกันก่อนทุกคนนะคะ ตอนนี้เริ่มเกิดความสงสัยแล้วคือการ
ไปคิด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 
ยิ้ม
แลกรถอะไรมันจะง่ายขนาดนั้น
อันนี้ไม่มีตะขอบว่ะคันนู้นมีตะขอบอ่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าสุดท้ายจะเป็นยังไง
เออคันนู้นไม่ตะขอบหน้าหลังแต่ว่า
แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าไปเซอร์ไพรส์แม่พี่โบนะคะ เขาจะดีใจแค่ไหนนะคะ กับการได้ขับรถใหม่ อันนี้คือก็เหมือนกับพี่โบเลยเป็นรถใหม่ที่สุดในชีวิตเขาแหละ
แม่จะได้ขับสบายหรือแม่จะต้องมาขับเกียร์ลำบากกว่าเดิม
เออ ใช่ ต้องรอดูรอดู สรุปว่า
เดี๋ยวผมเก็บให้
แล้วแต่พี่หน่องอ่ะถ้ามันจะเอาก็ให้มัน
เอาพี่น้องคิดดีๆให้ให้คิดอีกครึ่งชั่วโมงไป
แล้วของมันปี ปีใหม่ด้วยนะ
ให้คิดอีกครึ่งชั่วโมง
ไม่ต้องคิดผมคิดมาตลอดทางแล้ว
พี่เอาของแพงมาแลกของถูกนะคิดดีๆนะ
ผมคิดผมคิดตั้งแต่ยูเทิร์น
ไม่ใช่เมียไม่ด่าใช่ไหม
ไม่ต้อง
พระรามห้าแล้ว
ไม่ต้องถามมันว่ามันจะคิดไหมตั้งแต่มันจับพวงมาลัยใส่เกียร์หนึ่งอ่ะมันก็บอกพี่มาตลอดทางเลย
นี่คือทางของเรา
นี่แหละ
โอ้
ทางของเรา
กูอะยะกูอยากจะให้พวกมึงมานั่งคันเดียวกับมันให้หมดแล้วกูไปไปคนเดียวกลับคนเดียว
เอาจริงอ่ะ
ไอ้เหี้ยพูดแม่งตั้งแต่พระรามห้าจนถึงบ้าน
เอาจริงอ่ะ อ่ะสมมติสมมตินี่คือการแลกแบบดิวจบแล้วนะ
อ่า
ไอ้เหี้ย story คันนู้นน่ะคือแน่นมากเลยนะ
ผมไม่เทิร์นหม้อน้ำนะ
แน่นมากนะ
ไม่ไม่ turn เอาไปเลยเอามาน้ำมีเนียมใบ
แม็กมันยังไม่เอามึงเลยมันให้หมดเลย
ใบโตไปเลยแม็กยังไม่เอาเลยให้หมดเลย
ไม่เอาอะไรเลยเหรอ
ตังก็ไม่เอาด้วยขอสามร้อยเติมมันขนุนกลับ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเอาจริงไหมเนี่ย
จริง
เล่มอยู่ไหนเล่มอ่ะ
เล่นอยู่นี่
บอกไม่เอาจริงมันเอาเรื่องหมด
ชุดโอน
คิดดูดิ
แล้ว
คิดดูดิ
มึงดู
คนจริงไอ้เย้วมันจะแลกรถกับกู
เล่นอยู่นี่ชุดโอนอยู่แล้ว
มันจะแลกรถกับกู อีอีหน่อง
เอาพี่หน่อง
มันอยากได้เกียร์ธรรมดากูไปซื้อเกียร์ธรรมดามาไม่ชอบเกียร์ธรรมดา
คันนี้คันนี้คือ
เออบอกแลกเล่มกันเลย
คือคันที่เราจะไปเอาอ่ะแต่เราไปเอาไม่ได้เพราะว่าเขาเขาว่างวางคานแต่เราไม่ว่างไง
ใช่แต่คุณไม่ได้สิคันเราซื้อให้คุณ
ความความ
อยากได้
เอาแล้วเอาแล้ว
รู้สึกความรู้สึกเดียวกัน
ไม่รุ่นเดียวกัน
เหมือนกันเหมือนกันทุกอย่าง
เหมือนกันทุกอย่างคันใหม่กว่าใหม่กว่าด้วยคันนู้นอะ
ต่างแค่เกียร์
ไม่ทันแล้วฮะ
ดูต่อไปเรื่อยๆนะคะว่าคดีจะพลิกหรือเปล่านะคะ
อ่า อ่าอยากได้อยากได้อยากได้เกิดการแลกรถกันเกิดขึ้นครับ
โอเค
ก็มึงคุณน่ะไปทำไฟสีส้มเขาไม่พอ
มัน
<coughs> มันไม่เอา
ใจเขาก็ไม่เอาเลย
มันก็เลยให้คันนี้กับพี่ยิ้มแล้ว
แลกเลย
แล้วมันก็ไปเอาคันนู้น
ใช่คิดถูกหรือคิดผิด
คุณมีเวลาคิดอีกสิบวินะ
เอาคันนู้น
สิบอ่ะ
เอาคันนู้น
ยังไม่ได้นับเลย
เยี่ยมเอาจริงเหรอวะ
เอาคันนู้น
จริงไหมเนี่ยพี่นันอะไรวะ
จริง
มันมีอะไรดี
เนี่ย
จริงไม่ไม่คอนเทนต์
วะคันนู้น
มันมีอะไรดี
ฮะ
มันมีอะไรดีถามหน่อย
มันมีอะไรดี
เกี่ยวกับปก
แค่นั้น
แค่นั้นแหละ
เฮียไม่มีอะไรจะพูดเลย
<laughs> เออว่ะเฮียคนเรามันก็
ถามเมียหรือยัง
เมียมันบอกแล้วแต่มันอะ
เมียบอกงี้
เยี่ยมเลยเหรอเมียชอบหัวพะหยกมาตอนตอนสับ
จริงไหมเนี่ย
นี่วาง
เกียร์
อ๋อมันได้อารมณ์ยึกยึกอย่างนี้วัย
เปลี่ยนมา
อืม
มันเปลี่ยนมา
รุ่นใช่ไหม
ไอห่าออโต้ดีๆไม่ชอบเว้ย
เอออ่ะตอนนี้พี่ยิ้มก็ได้ถอดล้อของเพิ่งซื้อมานะคะ
บ้าปะวะซื้อรถมายำมึงซื้อรถมาไม่ถึงสามชั่วโมงมึงยำหมดแล้วเนี่ยเนี่ยเจ้าของเก่าเห็นร้องไห้อะเอามายำเละเลยเนี่ยมันได้ซื้อความพอใจทั้งคู่ไงบางคนเขาถูกใจรถเขาแลกกันเลยแบบไม่ต้องคิดตังค์อะไรยังมีเลยใช่ปะ
ก็ ก็ถูกใจก็แลก
ใช่
ของพวกนี้มันของมันไม่ได้ไปไหนของมันก็เห็นกันอยู่เนี่ย
ข้อดีของการขับรถรุ่นเดียวกัน
ดูดูความวุ่นวายของบ้านออสค่ะ
หน้านู้นเหรอ
ออสกาลาดอ่ะดูความวุ่นวายดูนะคะ
ออสการ์
เออไม่เคยเห็นพี่น้องแบบขยันขนาดนี้เลย
ช่วยช่วยขนาดนี้เลย
นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ
ปกติจะอีดอ้อต้องเรียกอะไรเงี้ย
ปกติอย่างนี้อยู่ท่านี้
เออไวจัดเลย
วันนี้นะให้ไวไปหมดให้ทำอะไรรีบหมุนยก
ไวมาก
เรียบเรียบเรียบ
มันมีความรู้สึกเสียดายนิดๆหน่อยๆอ่ะ
เออ ไม่รู้สึกเลยเหรอพี่
ไม่
อ๋อเคยมีออโต้ขับแล้วตั้งแต่อนุบาลอ่ะ
อื้อหือ
ขับออโต้ตั้งแต่หกขวบ
คนรวยเนาะพูดยากว่ะ
ไม่ใช่รถบัมป์อ่ะ รู้จักรถบัมป์เปล่า
นี่มีคนอกหักไหมขอเสียงหน่อยได้ไหม
บัมอ่ะ
เหยียบอย่างเดียวอ่ะเหยียบอย่างเดียวอ่ะออโต้อ่ะตอนหลับสนิทสักทีในรอบเดือนหนึ่งที่ผ่านมา
อ่าเรียกว่าตายก็ตายตาหลับ
ใช่ครับ
<laughs> อย่าพึ่งดิ
ได้ได้ในสิ่งที่ต้องการแล้วไง
เฮ้ยแต่พอรถมันอยู่ที่แม็กจริงครับพี่เนาะ
อืมดูคนนี้พอ
พอแม็กปุ๊บแล้วมันไม่มีสเกิร์ตมันก็ดูแบบโล่งๆนะ
มันก็ดู clean ของมันไปเลย
มันดูอีกอารมณ์หนึ่งอ่ะ
ไอ้คันที่ไอ้คันที่มีสเกิร์ตพอได้ชุดแม็กเดิมเข้าไปแม่งก็ดูกลายเป็นรถเดิมไปเลย
กลายเป็นรถกลายเป็นรถบ้านของแท้เลยทีนี้
อืม
เออ
ถูกใจพี่หน่องเขาแหละอะไปเดี๋ยวเราไปติดตามว่าเขาจะไป
ใช่
โอเค
ทำอะไรโปร
อ่า
ไป
เจกต์อะไรต่อไป
มึงไปตามชุดโอนเอาเองนะ
วันนี้ก็
อืม
จบแค่นี้ครับพอกลับบ้านได้
นี่เลยเลยครึ่งนึง
เอาแค่นี้ไปก่อนเพื่อเปลี่ยนใจคืนนี้ไง
นี่
เออมันสวยเลยว่ะนี่ถ้ามันโหลดลงมาหน่อยมันสวยเลย
อยากให้มันโหลดปะล่ะ
เนี่ยเออดูดิเยี่ยมมันโหลด
นั่งนั่ง
เยี่ยเท่ รถซิ่งเลย
เออเออเออพอโหลดแล้วดีเลยพี่น้อง
งาม โอเคนะพี่นะโอเคทุกอย่างโอเค
โอเคเอ้ย เดี๋ยวเล่นเล่นเล่น
โอเค
เอาอะไรสับไปเลยเปล่าสับไปเลยเออสับไปเลย
โอเคโอเคโอเค
ไปเอาเอกสารไม่ครบด้วยสำเนา
โอเคโอเคโอเค
ทุกอย่างลงตัว
บัตรประชาชนเจ้าของเดิมอ่ะ
มึงไปเอามาทั้งชุดเลย
เดี๋ยว อ๋ออยู่นี่อยู่ในรถหมดเลย
เออเคลียร์เอกสารให้ครบ
<laughs> ทุกอย่างลงตัวครับทุกคนเราได้ซื้อรถมาแล้วแล้วก็
อย่าเสือกไป
ทำการสับเกียร์เรียบร้อยแล้ว
เออ
สับทะเบียน
สับเกียร์สับเกียร์
สับเลขนี่
สับหมดเลย
ตัด body แล้วตัด body ตัดเลขเครื่อง
สับหมดเลยเออสุดท้ายแล้วแม่พี่โบ
อือหือ
ก็ได้รถพี่หน่องไปครอบครอง
เกียร์ออโต้
ทุกคนยังงงอยู่
ยัง
ตอนนี้ลงล้อสับมาเลี่ยมหมดแล้วดู
เดี๋ยว อี พี หน้าตอนที่จะเอารถไปให้แม่เดี๋ยวเราจะมีรีวิว finish อีกทีหนึ่งเพราะตอนนี้มันยังต้องทำอะไรอีก
อ่าฮะ
กรมธรรม์ประกันภัย
หลายอย่าง
พร้อม
มีประกันแถมให้ด้วย
พร้อม
มีประกันแล้วทำแล้วด้วย
หมดวันที่สิบหกเดือนหนึ่งหมดวันนี้พอดี
พอดีพร้อม
พอดีหมดวันนี้พอดี ก็ไปต่อเอง
เฮ้ย
โอ้ยเฮีย
จริงไหมเนี่ย
มึงแลกรถได้ประกันหมดพอดีวันนี้
อันนี้ประกันเหลือใช่ไหม
อืม
เออ
แต่เดือนหน้าทะเบียนต้องต่อแล้ว
อือ
คันนี้ไม่ต้องกังวล
อือ
หกเก้า
มึงใช้ไปเลยยันหกเก้า
อืม
ยาวๆ
อ่ะถือว่า
ยาวๆ
เจ้าเจ้าเจ้ากัน
ถือว่าเจ้าเจ้ากันไป
เจ้าเจ้าเจ้าโอเค
แล้วคันนี้หกหมื่นห้า
ฮะ
คันนี้ห้าหมื่น
อ่า
อ่ะเจ้าเจ้าเจ้า
เจ้าเจ้า
เจ้ากันไปเจ้ากันไป
เจ้าไป
เจ้า
อ๋อ
โอเค
ยืมเข้ามาห้าพันยืมเข้ามาห้าพัน
อ่า
อ๋อคืนเดี๋ยวไป
อ่าเอ้ยอันนี้
คืนเข้าไปก็เจ้า
สรุปแล้วหมดนี่
โอ้ยเว้นเวลาให้ข้าตัดสินใจบ้าง
หมดหมดนี้หายกัน
หายกัน อ่าหายกัน
อ่าโอเคเจ้า
อ่า
โอเค
เจ้าเจ้า
เท่ากับมึงซื้อรถหกหมื่นห้าแทน
อ่าเจ้าเจ้า
อ่า
อ่า
อ่าทุกคนทางบ้านคงกำลังงงอยู่ใช่ไหมครับเราก็งงครับเราก็งงครับ
เจ้าเจ้า
เจ้าเจ้า
เจ้ากันไปเจ้ากันไป
เจ้า
เจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกัน
ห้าร้อยแล้วนะ
ฮะ
เติมมัน
เติมน้ำมันกลับบ้าน
ดูดออกไปเลยในถังกูเพิ่งเติมมาห้าร้อย
ไม่มีเหมือนกันอีกคันนี้
อ๋อโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้างงใช่ไหมไม่ต้องงงเพราะว่าพี่ยิ้มก็งงว่าอะไรกันนะกันหนาตอนนี้วีออสที่บ้านมีอยู่ประมาณสี่คันครับดู เทาสองดำสองแล้วเดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆบอกให้
ฮะ อีกเหรอ
ของมันของของดีของดี
พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้งตัว
เออเออ
เอาเป็นว่าอีพี
เจอกันใหม่
นี้ก็
อีนี่ป้าไม่อยู่ให้กี่
พอแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยว
เออ
อี พี หน้าเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งว่าเราเติมแต่งหรืออะไร
กูงงไปหมดแล้วเล่มมาดูดิเอกสาร
อืม
ลงไหมไม่ลง
เติมแต่งอะไรไปอีกนะคะแล้วก็รอติดตามนะคะเซอร์ไพรส์แม่ยายเพราะว่าแม่พี่โบยังไม่รู้ว่าเขาจะได้รถใหม่แล้วก็รถที่ดีกว่าเดิม
ไม่ลง
อืม
อันว่า อี พี นี้นะคะต้องขอบคุณพี่ยิ้มด้วยนะคะที่
เนี่ยทั้งหมดเนี่ยคันนี้อยู่คันนี้หมดเลย
แบ่งปันเงินก้อนนี้นะคะเอาไปซื้อรถให้แม่
หมดนี่เลยปะ
<laughs> หนีไปแล้ว
ทุกคน
ไม่รู้มีความในใจอะไรหรือเปล่า
ทุกคนไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องดราม่าว่า
รถใครออกได้บ้างเนี่ย
ยังไง
อุตส่าห์ซื้อมาอุตส่าห์
ออกได้ทุกคันเลย
พาพาไปหน่อยเด็
ซื้อมาแล้วทำไมทำอย่างนี้
ไปไหน
ไปไหนไปฟ้า
เออ
คือพี่หน่องจะบอกว่าคันนี้เป็นคัน
ใสตรงเนี้ย
ฟ้าใส
ที่พี่หน่อง
ใจชื่นบาน
วิลล่าเนี่ย
หมายมั่นปั้นมือตั้งแต่แรก
ใฝ่ฝัน
โอเค
แล้ว
อ่า
แต่วันนั้นน่ะเราติดถ่ายคอนเทนต์เลยไม่ได้คันนี้มา
เขาบอกเขาอยู่เดี๋ยวเขาจะไปแล้วไม่อยู่เลยสิบนาที
อ่าไม่ต้องดราม่านะคะ
พอวันนี้มีโอกาสปั๊บมันก็กลับมาอยู่กับเราเฉยเลย
เอกสารอยู่นี่นะ
อ่าเขา happy โอเคเจ้าของ happy วันนี้ลาไปก่อนนะคะสำหรับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่บ๊ายบายสวัสดีค่ะแล้วก็รอติดตามอีพี
แล้วแต่มึงอะมึงคนขับอะ
หน้าด้วยนะคะ
มันราคาเท่ากันเฮีย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บาย
คุณ